โรงเรียนบ้านดงเย็น ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยเอ็ด หมู่ที่ สี่ ตำบลโนนขวาง อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขต หนึ่ง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หกสิบสาม คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจำนวนทั้งสิ้น แปด คน การดำเนินโครงการ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน พบปัญหาด้านการอ่านการเขียนของนักเรียน ที่ยังอ่านยังไม่ค่อยได้ แล้วก็อ่านยังไม่ค่อยคล่อง เขียนสะกดคำไม่ค่อยถูก ประกอบกับผลการทดสอบ อาร์ ที มีคะแนนลดลงอย่างต่อเนื่อง ด้านการคิดวิเคราะห์ คิดคำนวณทางคณิตศาสตร์ ก็พบปัญหาไม่แพ้กัน มีผลการทดสอบระดับชาติ เอ็น ที ผลคะแนนคณิตศาสตร์ลดลง คุณครูจึงประชุมวางแผน และจัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์ โดยคัดเลือกกลุ่มเป้าหมาย และเข้าร่วมโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษา ด้านการอ่านออกเขียนได้ และการคิดวิเคราะห์ ของนักเรียนระดับประถมศึกษา ในจังหวัดบุรีรัมย์ กับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ โดยส่งบุคลากรเข้ารับการฝึกอบรม พัฒนาด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และการใช้นวัตกรรมจากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ด้านการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์ โดยใช้กระบวนการบาร์โมเดล หลังจากนั้นก็ได้นำนวัตกรรมจากทางมหาวิทยาลัย มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั่วโมงสุดท้ายของทุกวัน
การดำเนินการพัฒนาด้านการอ่านการเขียน กลุ่มเป้าหมายคือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง จำนวน หก คน ครูผู้รับผิดชอบคือ นางสาวพัชรี โกติรัม ตำแหน่งครูชำนาญการ ผลการใช้นวัตกรรมจากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์พบว่า มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบสองจุดสองสอง ด้านการคิดวิเคราะห์ กลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จำนวน เก้า คน ครูผู้รับผิดชอบคือนายกิตติ ขานดาบ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ นวัตกรรมที่นำมาใช้คือชุดฝึกทักษะคณิตศาสตร์โดยใช้กระบวนการ ซี พี เอ และบาร์โมเดล ระดับประถมศึกษา เรื่องจำนวนนับ หลังการใช้นวัตกรรมพบว่ามีผลการพัฒนาเพิ่มขึ้น ด้านการคิดวิเคราะห์เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสองจุดสองสอง และด้านผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสามจุดห้าห้า จากผลคะแนนที่ได้ทำให้ทราบผลของการใช้นวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพ และทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้นโดยภาพรวม สะท้อนถึงคุณภาพผู้เรียนที่เพิ่มขึ้น จากการดำเนินโครงการครั้งนี้ ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินโครงการ ปัญหาเกี่ยวกับการจัดสรรเวลาเรียนและฝึกทักษะ เนื่องจากตารางในเวลาตามหลักสูตร ก็มีเต็มอยู่แล้ว ต้องไปดำเนินการเรียนนอกเวลาอีกครั้ง ซึ่งเด็กนักเรียนก็มีความเหนื่อยล้า ความสนใจก็ลดลงบ้าง ทำให้เกิดความไม่ต่อเนื่อง อีกทั้งสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้มีการหยุดเรียนเป็นระยะเวลาหนึ่ง ยิ่งส่งผลต่อการเรียนการสอนในโครงการนี้เป็นอย่างมาก การนำไปใช้ประโยชน์และขยายผล จากการดำเนินการโครงการนี้ โรงเรียนได้นำไปใช้ประโยชน์ในการบริหารงานวิชาการ ทำการวิจัยในชั้นเรียน และวางแผนพัฒนาศักยภาพผู้เรียนในปีการศึกษาถัดไป ขยายผลไปยังกลุ่มเป้าหมายชั้นอื่นๆต่อไป ขอขอบคุณอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ที่ได้ส่งเสริมมีโครงการดีๆ เพื่อแก้ปัญหาการอ่านการเขียน และการคิดวิเคราะห์ให้กับผู้เรียน สถานศึกษา โรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดบุรีรัมย์ได้นำไปใช้ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน